สวัสดีครับผมพบผมนะครับผมกับเกม Skylanders Ring of Hero นะครับผม โอเคเกมนี้ผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมมันคล้ายๆเกม ไม่ใช่คล้ายๆเกมเอาเรียกว่ามันให้บรรยากาศคล้ายๆ Summoner War เนาะแต่ว่า ระบบเนี่ยอาจจะไม่เหมือน Summoner War แบบเป๊ะๆนะแต่ว่า ระบบต่างๆ การอัพ skill ว่าอะไรเงี้ยก็จะคล้ายๆกันเนาะมันโดยภาพโดยรวมมันคล้ายๆ Summoner War เลยแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเกมนี้เล่นง่ายกว่า Summoner War นะ มีความเล่นง่ายกว่า Summoner War เพราะว่า เรื่องการอัพ skill การอัพ rune อะไร การอัพ rune หรือว่าอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้ยากอะไรมากเนาะ ก็คือถ้าอดทนเล่นหน่อยก็เล่นได้นะ วิธีการอัพเกรดอัพอะไรเงี้ยคล้ายๆกันเลยนะผมฟาร์มของได้แบบสบายเนาะเกมนี้โอเควันนี้เรามาทำอะไรกันนะผมวันนี้เรามาเปิดกาชาปองกันนะผมซึ่งผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะผม ซึ่งตัวละครผมทั้งหมดนะผมมี เกมเนี้ย5ดาวเนี่ยเขาเรียกว่าตำนานเนาะตำนาน ผมได้ตำนานมาแล้วประมาณ3ตัวเนาะอันนี้เปิดได้จากการรีครั้งแรกเนาะเขาเรียกว่าไง reroll เนาะมันสามารถเปิดได้30ครั้งอ่ะผมเลือกตัวนี้มาเนาะเพราะว่าเห็นเขาว่า damage มันจัดจ้านนะผมก็เลยจัดมานะผม ส่วนนี้ผมเปิดได้มาเองนะอันนี้ผมเปิดได้มาเองอันเนี้ยเปิดแค่ไอ้ตั๋วใบเดียวเราได้เลยเสียดายไม่อัดคลิปไว้นะครับผม ก็เล่นๆไปเปิดตั๋วไปอ้าวออกมาซะงั้นนะครับผม <laughs> ส่วนนี้ก็ได้5ดาวมานะครับผม เราเรียกว่าตำนานเลย อันนี้ก่อนแล้วกันเกมนี้มันแบ่งเกรดฮีโร่ตามนี้นะผมก็คือพรีเมียมคือต่ำสุด rare คือ พูดง่ายๆคือ3ดาวแหละ3ดาวแหละนะครับผมส่วน epic ก็คือระดับ4ดาว ตำนานเนี่ยคือ5ดาวนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ถ้าง่ายๆเนาะ โอเคส่วนนี้ผมก็เล่นไปได้ เวลประมาณนี้เองนะเพราะว่าผมค่อยเล่นไปเนาะไม่ได้รีบเล่นอะไรนะครับผม เกมมันง่ายนะผมย้ำคำเดิมว่าเกมมันง่ายมากนะครับผม เล่นง่าย ก็คือถ้าใครเคยมีพื้นฐานการเล่น Summoner War มาอันนี้จะไม่ยากเลยนะครับผม แต่เสียดายว่า ดาบมันยังน้อยไปหน่อยนะครับผม โอเค ก้อนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 5,000 กว่าเพชรเนาะก็เก็บอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์เองมั้งได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าดูการการันตีของมันดิครับแม่ง120 ครั้งอ่ะ120 ครั้งเท่ากับเท่าไหร่วะ10 ครั้งเท่ากับ 6,000 100 ครั้ง 60,000 <laughs> ถ้าการันตีอยากได้ตัวหน้าตู้อย่างเงี้ย มันจะได้ตัวหน้าตู้มาเลยใช้การันตีนะผม120ครั้งนะผมซึ่งผมมีปัญญาเก็บได้เท่านี้นะผม <laughs> ซึ่งการเก็บเอาจริงนะการเก็บเพชรเนี่ยหรือว่า gem เนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมอยากได้ตัวนี้นะเพราะว่าโอ้ผมเจอใน arena เนี่ยมันตีค่อนข้างแรงนะครับผมก็เลยชอบนะเป็นธาตุไม้เนาะ มันชื่อว่าอะไรวะมันมีบอกไหมผู้พิทักษ์ป่าไผ่ใช่ไหม อัมบุสใช่ไหม ซึ่ง600 gem เนี่ยมันเปิดได้ประมาณ5ครั้งนะครับผมค่อนข้างโหดเลยนะ <laughs> ค่อนข้างโหดเลยนะครับผม เปิดธรรมดานี่มันก็เหมือนกันใช่ไหมมันก็600 600เหมือนกันเนาะ600เหมือนกันถ้าเปิด5ครั้งทีอันก็ได้นะผมว่าได้เปิดทีละ เปิดทีแบบว่ามันติดไปนะผม5ครั้งนะผม ก็ late เกมนี้นะตำนานเนี่ยหรือว่าพวก เขาเรียกว่าดาบตำนานนะผมออกไม่ได้ยากอะไรนะ ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เล่นสายฟรีนะ ผมเล่นมาได้สักพักนึงแล้ว ค่อนข้างเป็นมิตรนะไม่ได้ยากอะไรมากนะครับผม โอเค เราไปลุยเลยดีกว่านะผมด้วย 5,000 เพชรนะครับผมมา ครั้งแรกนะครับผมอาจจะเปิดสลับทีละอันเนาะ อันนึง5ครั้งอีกอันนึงเปิดทีละครั้งผมอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ มันจะออกยากกว่ากันหรือเปล่าอันนี้ระดับ epic ป่ะอุ้ย เฮ้ย5ดาวเหรอเฮ้ย <laughs> โอ้ <laughs> ได้ตัวหน้าตู้เมื่อกี้ ได้ตำนานเฉย นี่ผมก็บดล็อกหมดแล้ว เนี่ยอันนี้น่าเป็นพรีเมียมทั้งหมดเลยนะครับผม พรีเมียม เย็ดเข้เปิดได้ครั้งแรกก็มาเลยว่ะ <laughs> อันนี้ผมใกล้เปิดครบแล้วนะไอ้ค่าทีกันไม่รู้ว่าตัวนี้มันดีป่ะนะ เดี๋ยวดูคะแนนรีวิวนะครับผม มาว่ากดดูเวล สุดเหรอ ตัวนี้เป็นตัว damage นะ เกมเนี้ย มีเสน่ห์เนอะคือตัวธรรมดาก็สามารถปั้นขึ้นเป็น6ดาวได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ทุกตัวมีความเก่งที่แตกต่างกันนะบางตัวละครเนี่ยมันปั้นมาก็เก่งนะผมอย่าดูถูกตัว2ดาวนะ ผมถึงได้บอกไงว่าบรรยากาศมันคล้ายเกม Summoner War นะอย่าดูถูกตัว2หรือ3ดาวนะผมสามารถปั้นขึ้นแล้วเก่งได้เหมือนกันนะครับผม ไอ้เพิ่มขีดกันเนี่ย มันจะขึ้นในกรณีคือที่แบบว่าเราเปิดได้ตัวละครซ้ำนะมันก็จะขึ้นปลดล็อกหรือว่าจะใช้กุญแจก็ได้นะซึ่งไอ้ระบบตรงเนี้ย ถ้ามีโอกาสนะผมจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกัน <laughs> แต่ว่าน่ามีคนสอนเยอะแล้วล่ะเกมนี้นะ ผมไม่อยากทำคอนเทนต์ ทับคนอื่นมากแค่เปิดกาชาก็ทับมันนะ <laughs> เดี๋ยวผมลองสลับดูนะลองเปิดทีละครั้งดูนะผมอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะผม แต่ดีนะผมเปิดมาติดแรกแล้วผมได้เลยนะครับผม อ๋อ มันก็ไม่แตกต่างนี้หว่า เดี๋ยวที่กดไป5ครั้งเลยนะครับผม อ๋อ ถ้าเปิดแบบตั๋วครับผม ผมมีตั๋วอยู่ไหม ถ้าเปิดแบบตั๋วนะไปหนึ่งผมไปแลกของกันนะ ผมจะได้ว่าผมมีกิจกรรมแลกของอยู่ ถ้าเปิดแบบตั๋วเนี่ย มันพอเราเปิดทีละใบเนาะ เปิดทีอันเนี่ย มันจะมีให้เลือกนะ ถ้าผมไม่ผิด มันจะมีให้เลือกอย่างนี้ ถ้าเปิดตั๋วนะครับผม อยากได้ท่าอะไรก็เลือกเนาะ ซึ่งมันก็มีโอกาสออก5ดาวกันนะ หรือว่าระดับดีเจนเนาะ ระดับตำนาน อันนี้หมุนช้า ตัวธรรมดานะ ซึ่งการเปิดตั๋วเนี่ยผมว่าน่าจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไอเปิด เขาไม่ใช่ว่าการเปิดตั๋วดี เขาเรียกว่าเปิดตู้พรีเมียมเนาะ เปิดตู้พรีเมียมเนี่ย มันจะมีโอกาสให้เลือกธาตุนะผม ถ้าเปิดทีละอันนะ แบบว่าไม่มีความแตกต่างกันเนาะ แล้วผมก็เดี๋ยวผมกดให้มันปันล้านให้ครบก่อน 5 ครั้งนะผม อันนี้ครั้งที่3ป่ะ ครั้งที่4ที่จริงผมได้อีกตัวหนึ่งนะ ตัวธาตุไม้เหมือนกัน เป็นตัวฮิวนะผมได้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เปิดครั้งที่เท่าไหร่ละ ครั้งที่5แล้วมั้ง อันนี้ ใจเย็นใจเย็น 5 ครั้งแล้ว ผมมาให้ดูนะ เพราะผมอยากได้ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งนะ มาดูที่สมุดเนาะ ผมอยากได้ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เห็นเขาว่าเป็นตัว support ที่ดีนะ เป็นตัว heal นะผม อยากได้อยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ผมก็มีตัว heal ที่ดีแล้วล่ะ ตัว3ดาวนะผมคือตัวนี้ ตัวเริ่มเกมนะผม เดี๋ยวคลิปเนี้ย เดี๋ยวคลิปถัดไปอ่ะ ผมกะว่าจะทำ คลิปขึ้นมานะ เพราะตัวนี้เป็นตัว3ดาวที่ดีมากเลยนะครับผม ไม่ใช่ตัว3ดาว ตัวระดับ rare เนาะ เป็นตัวระดับ rare ที่ดีมากมากๆเลยนะครับผม โอเค อันนี้เราทำคลิปกระชานก่อนมา ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ เปิดมาครั้งแรกปุ๊บได้ตำนานเลยนะครับผม โอเค กดข้ามไปเลย โอ้หมุนเดียว นี่ระดับ rare เนาะ อันนี้ระดับ rare สามารถดูพื้นตรงนี้ได้นะ ว่าไหน อันว่าไหน rare อันไหนตำนานเนาะ ไม่ใช่ ดูนี้ได้ว่าอันไหนระดับ epic ไอ้ระดับ epic แสงป่ะ ไม่มีแสงนะครับผม ถ้าเป็นพื้น ถ้าเป็น ช่องสีม่วงเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นรูปคลื่นสีม่วงเนี่ย แปลว่าระดับ epic นะครับผม ซึ่งมีโอกาสได้ตำนานด้วย ถ้าเป็นสีฟ้าคือ rare นะครับผม สีเขียวคือพรีเมียม ดูกาชาง่ายๆอย่างนี้นะครับผม โอเค เราได้ตัวใหม่แค่ตัวเดียวเนาะ อันนี้ปลดมาแล้วที่ภาพจินตนาการ เห็นว่าตัวนี้ดีนะ เห็นเขารีวิวกันว่าดี แต่ผมยังไม่เคยใช้เนาะ โอเค 3ครั้งแล้วมั้ง ผมเปิดได้ประมาณ8-9ครั้งเองมั้งนะครับผม พรีเมียมนะครับผม เต็มแล้วตัวนี้ แต่ถ้าการให้ได้ระดับตำนานเหรียญจะหมุนไวๆนะผมก็มีแสงออกมาก่อนแล้วก็มีสายฟ้าขึ้นมานะครับผม เนี่ยคลิปครั้งแรกที่ผมเปิดให้ดูเนาะอันนั้นคือได้ตำนานนะครับผม โอเคผมเหลือเท่าไหร่ละ ผมเปิดไปแล้วประมาณ20ครั้งได้ไหม20ครั้งได้แล้วนะครับผม เปิดได้อีกประมาณกี่ครั้ง ประมาณ4ครั้งเนาะมา ไม่ต้องเปิดทีอันแล้ว <laughs> มาข้ามเลย เฮ้ยไฟโอ้ตกใจว่าได้นะ หรือว่าได้5ดาวเห็นหมุนว่ามีแสง โอ้จะเต็มแล้วตัวนี้ กดข้ามเฉย <laughs> เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยได้เนี่ย โอ้ได้แต่พรีเมียมนะผม พรีเมียม นี่คืออะไรเอ๊ะดับ epic พรีเมียมหรือพรีเมียมวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม มา เปิดได้อีกประมาณ3ครั้งเนาะอันนี้ ถึงไหม3ครั้ง3ครั้งได้นะครับผม เฮ้ย epic หมุนไวๆ โอ้ไม่ไวพอเนาะ ตัวนี้ดีเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แรนะครับผมพื้นฟ้าอย่างงี้ เดี๋ยวเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแทงที่ดีนะพรีเมียมนะครับผม แร ได้5ดาวแค่ตัวเอง มา พรีเมียมนะครับผม แร เนี่ยตัวเนี้ย เวลาปลดล็อกหมดเนาะมันจะได้ข้ามไอหินข้ามขีดจำกัดมาเนาะ ถ้าในกรณีที่เราเพิ่มขีดเพิ่มขีดจำกัดเขาเรียกว่าไงนะปลดครบ5ครั้งแล้วนะครับผม โอเคคราวนี้น่าจะเกลือนะครับผมโอ้5ดาวออกมา ตอนเปิดครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับผม <laughs> โอเคครั้งสุดท้ายนะครับผม โอเค คือ epic หมุนเร็วๆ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 อีกเร็วอีกโอ้โห โอ้โห <laughs> ตัวนี้ผมใช้แล้วไม่เก่งนะครับผมไม่ค่อยโอเค Epic ตัวหนึ่งไหม rare นะครับผมอันนี้เกลือแน่นอน โอเค ก็ได้ตำนานมาหนึ่งตัวเนาะ ได้ตำนานมาหนึ่งตัวนะครับผม โอ้ปลด achievement กระจายเลยว่ะ รับ เปิดได้อีกครั้งหนึ่งป่ะ <laughs> เกือบเปิดได้อีกครั้งหนึ่งเอ้ยเปิดได้อีกครั้งหนึ่งนี่เดี๋ยวไปจัดกันเลยนะครับผม มา โอ้ได้เยอะกันเลยเนี่ยเกมนี้มันแจกค่อนข้างเยอะนะครับผม ไม่ขี้เหร่นะ แจกพอแจก ใกล้เคียงกับคล้ายๆ Summoner War อะแต่ว่าไม่ได้แจกหนักเท่ากับ Summoner War นะครับผมเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแจกนะครับผมแป๊บนึงโทรศัพท์นะครับผมอ่ะมา โอเค เกมนี้มันค่อนข้างแจกนะครับผมเป็นค่อนข้างเป็นมิตรกับสายฟรีเลยนะครับผมมา ผมเปิดได้อีกทีหนึ่งนะ มา พรีเมียมนะครับผม พรีเมียมกดข้ามไปเลยถ้าเป็นแสงสีเขียวอ่ะกดข้ามไปเลยนะครับผมสีฟ้า ถ้าเป็นสีม่วงอ่ะลุ้นได้เนาะว่าเป็น epic เฮ้ยอันนี้5ดาวนะครับผม <laughs> 5ดาวป่ะโอเคเฮ้ยดีป่ะ เดี๋ยวไปดูรีวิวนะครับผม เฮ้ยคลิปนี้ได้ตำนานมา2ตัวเลยว่ะ รีวิว45คนนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ดูแล้วน่าเป็นตัว damage นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมอยากได้ตัว heal แบบว่าตัวแท้งหนักๆเพราะว่า พวกแต่ตำนานเนี่ยผมมีแต่ตัว damage เนาะ ปลดล็อกมาอีกที เปิดไม่ได้แล้ว <laughs> ได้ตำนานมา2ตัวเลยนะผมถือว่าผมค่อนข้างโชคดีนะ <laughs> ค่อนข้างโชคดีนะผม เอ้ยแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวแท้งนี่หว่า เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวแท้งนี่หว่าผมลืมนะผมแต่ไม่รู้ว่าดีเปล่านะเพราะว่าเห็นคนรีวิวกันแล้วว่า บางคนบอกว่าไม่ดีบ้างบางคนบอกว่าดี เดี๋ยวต้องลองไปใช้ดูนะ แต่เขาว่า debuff ค่อนข้างโหดนะครับผม ผมเห็นตอนที่รีวิวแรกๆบอกว่ามันไม่ค่อยดีเนาะ โหดแล้ว <laughs> ตอนแรกผมดูแรกๆบอกว่ามันไม่ค่อยเก่งมันไอ้นี่เนาะแต่ว่าน่ามีคนเปิดได้เยอะแหละก็ลองมาใช้ดูนะผม น่าจะดีนะ <laughs> ตอนแรกผมเปิดผมดูผมไม่เคยใช้เนาะผมยังไม่เคยใช้จริงนะผม บอกว่าเป็นตัว killer tank โอเค อ๋อแปลว่าคนเริ่มใช้เยอะนะแล้วก็บอกว่าดีกันนะครับผมแต่ว่าคะแนน 4.6 เองนะ คะแนน 4.6 เองอะแต่น่าจะดีแหละนะครับผม ตัว skill โดยรวมก็ น่าต้องอัพสุดนะ อ๋อ นี่ไง skill นี้ไฮไลท์เลยใช่ไหมที่มันโจมตีเพิ่ม attack แล้วก็ลด defense อ๋อ มันเพิ่ม attack ให้ตัวเอง อ๋อ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีแล้วลด defense โอเค มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านลบเนาะ อ๋อ โอเค เห็นแล้วรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่ามันไม่ค่อยดีกันเนาะ มันเพิ่ม attack แล้วก็ลด defense ให้กับตัวเองใช่ไหมหรือว่าไงวะ เพิ่ม attack และลด defense ให้ตัวเองอย่างละ3 turn หมายว่าอย่างละ3 turn แปลว่า2 debuff ใช่ไหม เดี๋ยวผมลองไปใช้ดูนะอันนี้ ตัวนี้ทำ damage ก็ 7%ของ attack ใส่ศัตรู1ตัว หากโจมตีโดนมีโอกาส 7%ที่ทำให้ ลดความแม่นยำแล้วก็มียุยุด้วยนะ ต้องลองไปใช้ดูนะ ผมว่าเป็นดีหรือเปล่า ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผม ส่วนตัวนี้ คะแนน4.6 45คนเองนะที่เปิดได้ หรือว่าคนรีวิวอะ45คนเองอะ ทำ damage ใส่ศัตรู2ครั้งนะผมแปลว่าลดความอึด2เลยนะ ความโจมตีมีโอกาส 45% ที่ทำให้ลดความแม่นยำ แล้วเมื่อโล่หมดนะ ผมทำให้เกิดการน็อกได้นะครับผม ความอึดหมด โอ้ท่านี้แรงอยู่แรงอยู่เนี่ยทำ damage 129%ใส่ตัวหนึ่งตัวหากเป้าหมายอยู่ในภาวะ ร่างแหลกหรือน็อกจะทำ damage เพิ่ม โอ้ถือว่าดีนะ ถือว่าดีแล้วตัวนี้ ขอ attack อีกหนึ่งครั้ง เอานี้น่าเป็น damage เดี่ยวป่ะ เป็นตัว damage เดี่ยวน่าจะแรงเนาะส่วนใหญ่พวก damage เดี่ยวจะแรงกันทั้งนั้นเลยนะครับผม ทุกครั้งที่พรรคพวก ในทีมโจมตีศัตรู HP มากกว่า 90% จะทำให้ศัตรูตัวนั้น เป็นสายลดความแม่นยำนะถือว่า โอเคนะผมไม่ขี้เหร่เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็พอใจเนาะไม่เกลือนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับ